นายณภัทรลุคใหม่ทรงแบดหน้าแต่ละมุมหล่อกร้าวใจมาก หล่อขึ้นเป็นกองจริงๆ ช่วงนี้สำหรับนายณภัทรหลังจากกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง และหุ่นที่ผอมลงจนหลายคนทัก เพราะช่วงนี้นายกำลังเตรียมตัวจะไปวิ่งมาราธอน เลยฟิตร่างกายเป็นพิเศษ และล่าสุดนายณภัทรได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า Robber ภาพทรงแบดแต่นายณภัทรลุคนี้หล่อมากหน้าแต่ละมุมชัดมาก ทรงผมใหม่ด้วย ลุคนี้ทำเอาแฟนๆกรี๊ดและคอมเมนต์กันรัวๆเลย เช่นออนนี่ใจไม่ดีเลยค่ะ หล่อสุดที่บ้านมีภาระยังถ้ายังจะเป็นให้ทรงแบดที่หล่อมาก เอาหัวใจเราไปเลยค่ะ หล่อมากค่ะ กรี๊ดคนหล่อทรงโจร โจรปล้นใจหรือเปล่าเนี่ย มันจะแบดบอยเกินไปแล้วนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าดี หล่อไม่ไหว จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ